ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี เป็ดน้อยคำหล้าเพชรลำเพลินทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายตุ้มก็ทำคลิปมาพบกับ เอฟ ซี ทุกๆคนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำตอนเช้านะคะ เพราะว่ายุ่งหลายอย่างค่ะพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวแต่งตัวไปร่วมงานกับเทศบาลค่ะพี่น้อง เดือนละหนึ่งครั้งเนาะ โรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ ก็ทำกิจกรรมเสร็จก็เพิ่งกลับมานะคะ แล้วก็เพิ่งได้ทำคลิป ตื่นตอนเช้าก็ปั่นไปแล้วหลายรอบนะคะพี่น้อง ตื่นตีห้า เปิดโทรศัพท์มาทั้งสองเครื่องนะคะ ก็เครื่องนึงก็บ่ปะจักเทื่อ เครื่องนึงก็หอบฝันข้ามโขงค่ะ ก็ปั่นไปได้สี่ห้ารอบพอละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อีกเครื่องนึงก็ปั่นเพลงของแม่พร ภิรดีอยู่นะคะ บ่ปะจักเทื่อ ขึ้นสอง สองแสนหกหมื่นวิวแล้วนะคะ ก็ขึ้นประมาณวันละหนึ่งหมื่นวิวนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินไทยเฮานะคะ แล้วก็ อ่าสมาชิกยอดวิวของช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official นะคะ เก้าหมื่นเก้าพันห้า เก้า เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยกว่าคนนะคะ ก็อยากให้ถึงแสนภายในพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซ้อยกันเด้อ เข้าไปกดติดตามนะคะ ผู้ใดมีญาติมีลูกมีหลานมีเพื่อนก็เข้าไปกดติดตามให้มันได้แสนวิวภายในมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น อี พี ห้านะคะพี่น้อง อี พี พิเศษห้า หมอลำกลุ่มปิดกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ลำเรื่องเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ สี่ฉากแม่ดอนว่าลำเรื่องแรงริษยานะคะ เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาตบกันแบบเวทีกระจุย <laughs> ฟังชื่อเรื่องแล้วเนาะ เป็นตาแข่งแย่งชิงดีกัน แรงริษยาว่าซั่น ความอิจฉาริษยานะคะพี่น้องมันบ่มีหยังดีจักอย่างนะคะ เดี๋ยวสุเฮ็ดเถาะเนาะ แต่ว่าในเรื่องแม่ยายดอนครูวีเนี่ยเพิ่นก็แต่งให้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ มื้ออื่นก็สิได้พากันเข้าไปติดตามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดกันหรือยังเนาะ ยายตุ้มยังบ่ได้ซื้อค่ะ <laughs> สิซื้อมื้ออื่น ซื้อทันอยู่ค่ะพี่น้อง ซื้อตอนทุ่มๆก็ยังทันนะคะ เพราะว่ามันเร็วอยู่นะคะ แอดมินเพื่อนเวลายายตุ้มซื้อเข้าไปก็โอนเงินเข้าไปในบัญชี หนึ่งหนึ่งห้า สามห้าแปด ห้าแปดแปดแปด เสร็จแล้วมันก็จะมีสลิปมาเนาะ เฮาก็เซฟสลิปเงินที่เฮาโอนนะเข้าไปในอัน เพจหมอลำเพชรลำเพลินก็จะก็สิติ๊งลิงก์เข้ามาในมือถือเราแล้วเราก็ กดเข้าไปว่าซื้อบัตรเนาะแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปนะคะ แล้วเพิ่นก็จะเชิญเข้ากลุ่มเราก็ไปที่กลุ่มเนาะเราก็อืม มันก็บ่ยากดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นก็ยากอยู่ตอนแรกๆนะคะ แบบคนมีอายุหลายๆแบบคือยายตุ้มนี่ก็ยากอยู่ตอนแรกก็ให้ลูกสอนนะคะ พอลูกสอนแล้วเราก็จำเอานะคะพี่น้องเนาะ อืมตอนนี้กำลังปั่นเพลงแม่พรอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ปั่นมื้อละจักรอบก็บ่ได้นับค่ะพี่น้องก็ซอยซอยวงคือเก่านะคะ มื้อนี้ตอนบ่ายๆก็สิได้ท่าเบิ่งอัน ท่าเบิ่งปฐมนิเทศเนาะว่าเพิ่นสิกิจกรรมหยังแหน่เมื่อกี้นี้ก็แวะเข้าไปเบิ่งยายป้วงขายตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่งเหมาโอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องนะคะก็ดีใจกับยายป้วงเด้อแฟนเพไอแฟนนั่นครับหมอลำเพชรลำเพลินก็ใจดีนะคะพี่น้องเนาะ เหมาตำบักหุ่งเหมาปลาเผาให้แม่ป้วงทั้งสองมื้อเลยนะคะ ดีใจนำ เอฟ ซี พลังบวกของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ พวกเราพากันอยู่เหมาะๆแหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ดราม่าคำล่านี่บ่อยากให้ไปตอบโต้นะคะ ถ้าเขา เม้นมาเรามองผ่านข้ามผ่านเราไม่อ่าน ก็เมื่อยไปเองล่ะพี่น้องสิดุเว้าส่ำใดสิดุดราม่าส่ำใดเนาะ เหมือนคนสาดโคลนใส่กันนี่แหละค่ะพี่น้องเจ้าก็สาดใส่ข้อย ข้อยก็สาดใส่เจ้า เปื้อนทั้งคู่เปียกทั้งคู่นะคะแต่ถ้าเขาสาดมาเฮาหลบเอาสาดมาเฮาหลบเอาเฮาก็บ่เปียก เขาก็จะเหนื่อยสาดแล้วเขาก็จะหยุดไปเองแหละคิดว่านะ แต่ถ้าเขาบ่หยุดกัดหมอลำเพลินกัดคำลาจนตลอดนี่ก็โอ้ย หมอตุ้มไอ้ <laughs> ยายตุ้มก็หมดคำสิเว้าแล้วค่ะพี่น้องเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นโอ้ย จักแม่นไปสั่งดอก เนาะ แต่ก่อนนั้นเข้า YouTube เป็นแฟนแฟนคลับหลายๆวงเนาะหมอลำหลายๆวงก็บ่ค่อยมีแบบนี้เนาะพี่น้องบ่บ่บ่ค่อยเห็นนะคะเพิ่งมาเห็นตอนมาเป็นอัน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละโอ้ยจักอีหยัง มันเกิดจากอีหยังเนาะพี่น้องโอ้ยยายตุ้มก็ เศร้าละบ่อยากเว้าแล้วเรื่องนี้นะคะ อันเว้ามาแล้วก็บ่ม่วนในหัวจิตหัวใจเนาะเฮามาเว้าเรื่องหมอลำเพชรลำเพลินดีกว่าเนาะเฮามาลุ้นมื้ออื่นคำหล้าสิร้องเพลงหยังดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพลงแม่พรจบแล้วบัดนี้ก็สิปั้นเพลงหอบฝันข้ามโขงแล้วค่ะพี่น้อง นี่ มาหอบฝันข้ามโขงก็ติดโฆษณาเนี่ยค่ะตอนนี้ เจ็ดแสนสี่แล้วค่ะพี่น้อง เอาปั้นไปเรื่อยๆจังหน่อยก็แปดแสนดอก ถ้าโฆษณานะคะพี่น้องตอนนี้ โฆษณาเข้าสองสามตัวค่ะ ยาวยาวโฆษณาก็ได้พี่น้อง ถ้าเพลงหอบฝันข้ามโขงนะคะ ฟังเพลงหอบฝันข้ามโขงจบแล้วก็สิเข้าไปเบิ่งอันคลิปนั่นคลิปนี้ในไอ้ช่อง YouTube ของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็แวะไปเบิ่งช่องอันยาสุภาพคำมุกก็ซ้อมร้องเพลงอยู่นะคะพี่น้องเนาะ เออคำล่าก็ให้ซ้อมดุๆซ้อมฟ้อนให้มันลงตามจังหวะนะมันฟ้อนงามๆลำม่วนๆนะคะพี่น้อง เอา เอฟ ซี พลังบวกเฮานะคะ ฝ่าดงดราม่าไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใช้ความสงบสยบทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเพลงน้องมาแล้วค่ะ ค่ะ ปั่นจบรอบนี้แล้วก็สิเข้าไปเบิ่งคลิปนะคะ มือถือนี่ก็เอ้ยเข้าไปเบิ่งคลิปหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ มือถือเครื่องนึงก็สิปั่นเพลงไปนะคะ เบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้มันม่วนซื่นในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพชรลำเพลินพลังบวกนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรซื้อปี้สนับสนุนกลุ่มปิด อี พี ห้า หมอลำเพชรลำเพลินในมื้ออื่นนี้นะคะพี่น้องเนาะไผบ่อยากเฮ็ดไผเฮ็ดบ่เป็นก็ฟ้าวซื้อนะคะฟ้าวเข้าไปปูสาดท่าเด้อไผเฮ็ดคล่องเฮ็ดหยังแล้วก็ซื้อตอนใดก็ได้ค่ะพี่น้อง ซื้อมื้ออื่นก็ทันนะคะไผอยากเห็นแม่ยายดอนโกนหัวกระโดดน้ำอีกก็ซื้อหลายๆบัตรไผมีเงินหลายไผสามารถเกื้อหนุนเพื่อนร่วมโลกได้เพื่อน เอฟ ซี คนอื่นๆได้ก็ซื้อหลายๆบัตรนะคะ แต่ยายตุ้มก็ซื้อตามศักยภาพของเฮาเนี่ยแหละนะคะซอยทางไหนได้เฮาก็ซอยไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะมื้ออื่นเจอกันนะคะกลุ่มปิดนะคะมื้อแลงนี่ถ้ามีเวลาก็อาจสิเฮ็ดเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงนะคะแต่ถ้าบ่มีเวลาก็สิได้ลงคลิปหาเห็ดธรรมดาเนี่ยค่ะเนาะไปหาเห็ดแล้วก็อัดคลิปไว้อยู่นะคะ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะ เอฟ ซี พลังบวกทุกๆคนนะคะ โชคหมันร่ำรวยเด้อนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปชมไปเชียร์ปฐมนิเทศตอนบ่ายๆวันนี้นะคะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ สวัสดีค่ะ
เก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้